สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงวัฒนธรรมจัดการประกวดรวมศิลป์พื้นบ้านภาคกลาง รวมศิลป์แผ่นดินสยาม เพื่อปลุกกระแสอนุรักษ์สืบสานยกระดับขีดความสามารถ และสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับศิลปะวัฒนธรรมไทย ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นางสาวลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน รวมศิลป์แผ่นดินสยาม เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงเป็นวิสิตศิลปิน และเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริม เผยแพร่ดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และเกิดกระแสอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชน ได้แสดงความสามารถ รวมไปถึงยกระดับขีดความสามารถของดนตรี พัฒนาเทคนิคทางการแสดง ตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดของแต่ละปีอย่างต่อเนื่อง ด้วยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ตระหนักในคุณค่าของศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการแสดงพื้นบ้านถูกรุกโดยสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย ทำให้คนรุ่นใหม่ละเลย หรือลดความสนใจในการแสดงเหล่านี้ แต่หากได้มีการพัฒนาฟื้นฟู และปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุคสมัย ก็จะสามารถสร้างความนิยมและรายได้ให้แก่คณะนักแสดงได้ ด้วยการแสดงพื้นบ้านแต่ละอย่างล้วนมีเสน่ห์และอัตลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป ที่สำคัญการแสดงพื้นบ้านแต่ละประเภท จะเป็นเสมือนตัวแทนทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น นับได้ว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้สั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน ทั้งนี้การพัฒนาจะต้องไม่ละเลยและทอดทิ้งซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมของการแสดงพื้นบ้านแต่ละท้องถิ่น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคณะนักแสดงและศิลปินทั้งในปัจจุบันและอนาคตด้วย นอกจากนี้การประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยาม ยังมีกำหนดจัดการประกวดอีก สาม ภูมิภาคดังนี้ หนึ่ง การประกวดรวมศิลป์พื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สอง การประกวดรวมศิลป์พื้นบ้านภาคใต้ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และ สาม การประกวดรวมศิลป์พื้นบ้านภาคเหนือในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำหรับผู้ได้รับรางวัลการประกวดรวมศิลป์พื้นบ้านภาคกลาง ประกอบไปด้วยรางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยพระราชทาน และเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมเกียรติบัตร ได้แก่ คณะศิลป์ชาตรี จังหวัดจันทบุรีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เงินรางวัล แปดหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตร ได้แก่ คณะสืบสานศิลป์จังหวัดนครปฐม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้รับถ้วยรางวัลจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตร ได้แก่คณะวิษณุปาหนำจังหวัดนครปฐมค่ะ รางวัลชมเชยได้รับเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตรจำนวนสองรางวัล ได้แก่ หนึ่ง คณะรวมศิลป์ระบินเรือง เมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง สอง คณะช่อพิกุล จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในโอกาสนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมส่งกำลังใจและติดตามการประกวด รวมศิลป์แผ่นดินสยามอีก สาม ภูมิภาค ผ่านช่องทางของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมการประกวด หรือข้อมูลทางวัฒนธรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คัลเจอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และที่ Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรม นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามผ่าน ไลน์ แอดวัฒนธรรมค่ะ
การประกวดรวมศิลป์แผ่นดินสยามกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เราจัดของภาคกลางนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับ เราจัดมาทุกปีนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการทุกปีก็เห็นพัฒนาการของการแสดงของแต่ละทีมนะครับ ว่ามีการพัฒนาการและมีความตั้งใจในการนำเสนอการแสดงนะครับ แต่ว่าอยากจะฝากสำหรับทีมอื่นๆพลาดบางปีนี้แต่ปีหน้าอยากจะประกวดใหม่นะครับ ใช้เป็นบทเรียนใช้เป็นประสบการณ์นะครับ อยากจะฝากว่าหนึ่งการร้อยเรียงเรื่องราวในการแสดงถึงเราจะเป็นการรวมศิลป์แต่ว่าอยากทำยังไงให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เรื่องของไคลแม็กซ์หรือไฮไลท์ของการแสดงนะครับ เรานำการแสดงหลายๆอย่างมารวมกันแต่อยากให้มีจุดเด่น เรื่องหนึ่งแล้วก็จบด้วยความประทับใจนะครับ ให้กรรมการดูและเกิดความประทับใจการแสดงอาจจะไม่ ไม่ยาวมากนะครับ แต่ไม่สั้นเกินกำหนดแต่ว่าแต่ว่าอยู่ได้พอดีพอดี แต่ว่าถ้าเราใส่การแสดงยาวแล้วไม่มีอะไรเลยทำซ้ำๆซ้ำๆไปเนี่ยมันยิ่งทำให้ทอนคะแนนหรือตัดความน่าสนใจ ลงไปนะครับ แต่ว่าให้อยู่ในกฎเกณฑ์ให้ดูแล้วความพอดีนะครับ จะทำให้การแสดงยิ่งยิ่งมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับผมต้องบอกว่าศิลป์ชาตรีนะครับ ชนะถ้วยพระราชทานมาสองปีซ้อนนะครับ ต้องบอกว่ากระหนึ่งเรื่องความโดดเด่นคือการร้อยเรียงเรื่องนะครับ โดยการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นในภาคตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเท่งตุ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องราวของ การร่ายรำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเพณีการแข่งควายนะครับ แล้วก็ผูกโยงเข้าสู่การเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ก็คือเรื่องพระราชทานข้าวนะครับ แล้วเขาก็จะร้อยเรียงเรื่องราวเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ สุดท้ายอ่ะก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ที่พระองค์ท่านทรงทรง ขึ้นไปบนรูปปั้นควายนะครับ แล้วก็ในเนื้อเขาก็จะมีควายมีอะไรด้วย มันก็จะทำให้เรื่องราวมันสอดคล้องไปด้วยกันนะครับ เรื่องราวไม่โดดจากกันนะครับ ก็เลยทำให้การแสดงเนี่ยมีความประทับใจ และก็เป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน และมีไฮไลท์ที่สำคัญครับผมอัตลักษณ์ของทางภาคกลางมีผลด้วยนะครับ ของเรามีอัตลักษณ์ที่หลากหลายนะครับ และทุกอย่างมีจุดเด่นด้วยกันหมดนะครับ ไม่ว่าเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงพื้นเมืองลิเก การแสดงในราชสำนักการแสดงร่ายรำต่างๆ กลองยาวดนตรีนะครับ แต่ทีนี้การเลือกเอามาใช้เราต้องชูจุดเด่นอะไรสักจุดหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ถ้าเราเอาเอาเด่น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 มาวางรวมกันเลยเนี่ยมันเหมือนกับเอาการแสดงมาแข่งขันกันนะครับ บนเวทีของเราเองเนื้อเรื่องมันเลยไม่เป็นเอกภาพบางทีต้องต้องระมัดระวังในส่วนนี้ครับ
ค่ะพวกเราคณะศิลป์ชาตรีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะเพื่อพระราชทานในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากการเตรียมตัวของเรานะคะ มีการเตรียมตัวสองอาทิตย์ค่ะ ถึงจะเป็นเวลาที่น้อยนิดนะคะ แต่ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ยินดีจากคณะครูอาจารย์ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือกันมาเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ เป็น
แล้วก็ในส่วนของการเตรียมตัวนะครับเราก็มีการวาง story ของเรื่องนำสิ่งที่เป็น signature ของจังหวัดเราเช่นละครชาตรีการร้องเพลงเยาไหว้นะครับมารวมกับ story ที่มีออกที่มีอยู่ในภาคตะวันออกของเรา เช่นการเอ่อการแข่งขันวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็มาร้อยเรื่องรวมกันนะครับ story ของการวิ่งควายการทำนาของชาวบ้านของชาวภาคกลางที่มีการทำนาอยู่ทั่วทุกพื้นที่ครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
นำ story ตรงนี้มาใช้เล่าเรื่องในครั้งนี้ครับ
ซึ่งเราได้มีการอ่านโจทย์นะคะตีโจทย์ให้แตกนะคะ ซึ่งได้มาเป็นที่มาของรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยแล้วค่ะ จุดเด่นในการคว้ารางวัลของเราในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือการตีโจทย์ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะ ซึ่งครูอาจารย์ก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี อ่านโจทย์และเคลียร์ประเด็นทุกประเด็นจับจุดให้ตรงประเด็นนะคะ ซึ่งเราได้นำการเกี่ยวข้าวเพลงเกี่ยวข้าวของภาคกลางนะคะ ประกอบกับการแสดงละครชาตรีของจันทบุรีค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยของเราค่ะนำมาผสมผสานการเล่าเรื่องให้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ จึงได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้มา